สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซุปเปอร์โปรนะครับ
วันนี้พาชมรถที่ขายดีของเรานะคะ น่ารักปุ๊กปิ๊กมาก ๆ เลยกับคันนี้ค่ะ Mitsubishi Mirage Smart CVT ค่ะ
ก็คือตัวท็อปสุดของ Mirage นะครับแล้วก็เป็นสีขาวด้วยนะครับคือถ้ารวมค่าสีนี้แล้วนะครับราคารถจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ กับโปรโมชั่นพิเศษของเรานะคะ แต่งเต็มแบบนี้ใช้เงินรับรถเพียง สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับแล้วได้ดอกเบี้ยบอกเลยว่าถูกสุดๆเพียง สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองด้วยนะครับ
อ่าทำให้คันนี้นะคะ ค่างวดจะอยู่ที่เพียง หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นเป็นเวลาเจ็ดปีค่ะ
โอ้โห หกพันแปด ร้อย โหถูกมากๆเลยนะครับพอ หกพันแปดร้อย นะครับได้ตัวท็อปด้วยนะครับแล้วบอกเลยว่าไม่ได้ไปแบบรถเดิมๆด้วยนะมีการตกแต่งให้ครับสวยตามสั่งให้ลูกค้าด้วยเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะของรุ่น Smart นะ จะมาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ กับกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเมทัลลิกขลิบด้วยสีแดงแบบนี้มีเฉพาะรุ่นท็อปรุ่น Smart นี้เท่านั้นนะคะ เราเติมเต็มความสวยด้วยโลโก้นะคะ ตกแต่งฝากระโปรงหน้าแบบนี้นะคะ เป็นคำว่า Mirage จริงๆจะมีสีดำเงาแล้วก็สีโครเมียมแบบนี้ให้เลือกนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นโครเมียมนะคะ ก็จะเข้ากันกับตัวสีขาวแบบนี้ทำให้รถดูละมุนแล้วก็สวยงามมีลูกเล่นมากขึ้นนะคะ ถัดมาทางด้านไฟหน้านะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED แบบนี้อยู่แล้วนะคะ สวยงามมีไฟ daylight ให้นะคะ ครบถ้วนนะคะ รวมถึงมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ในรุ่นนี้นะก็ครบเลยนะคะ แล้วเราก็ยังมีการแถมสเกิร์ตรอบคันให้นะคะ สเกิร์ตรอบคันของเรามีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายเวอร์ชันนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกรับเป็นตัวของ Sport X Sport X เนี่ยก็จะมี detail ค่อนข้างมินิมอลนะคะ ก็จะดูแบบเรียบหรูดูดีนะคะ พอแบบสวยงามเหมาะกับรถเล็กมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีไฟ daylight สวยๆติดให้ดูหรูหรามากขึ้นนะคะ ตัววัสดุจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีการขลิบด้วยสีดำเมทัลลิกนะคะ ดูเงาหรูหราแล้วก็ขลิบขอบด้วยสีแดงนะคะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีระบบ ออโต้อัตโนมัติด้วยนะคะสำหรับรุ่นท็อปแบบนี้นะคะ เช่นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ หรือมีระบบอัจฉริยะต่างๆนะ ทั้ง เอฟ ซี เอ็ม ยู เอ็ม เอส นะคะ ก็ป้องกันการชนด้านหน้าตรงนะคะ พร้อมกับป้องกันการชนกำแพงให้ด้วยค่ะ
ล้อของรุ่น Smart นะครับก็จะให้มาเป็นล้อแม็กนะครับขนาด สิบห้า นิ้วนะครับจากโรงงานมาเลย แล้วก็เป็นสี two-tone นะครับเป็นสีเงินตัดกับสีดำมาให้เลยนะครับมีความแข็งแรงที่สูงมากๆเลยนะครับนอกจากนี้นะครับให้ยางมาเป็นเกรดคุณภาพเลยนะครับอย่างคันนี้ให้มาเป็น Bridgestone เลยนะไซส์ของยางรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ ห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับก็บอกเลยว่าใช้คุณเนี้ยโอ้ใช้ไปให้หมดสภาพได้เลยนะครับเพราะคุณภาพนี่อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเพราะว่าเขาเซ็ตมาพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้านข้างนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นพับปรับไฟฟ้าแถมปรับพับอัตโนมัติเวลารถล็อกให้ด้วยแล้วก็กางออกเวลาปลดล็อกด้วยนะครับสังเกตง่ายๆนะว่ารถล็อกไม่ล็อกดูที่หูตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับฟิล์มนะครับเราก็ติดให้เรียบร้อยรอบคันนะครับลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มเองได้ด้วยนะครับกันสาดข้างก็ติดให้ครบถ้วนสี่บานนะครับแล้วรุ่นนี้นะครับก็จะให้มาเป็นกุญแจ Keyless เค โอ เอส นั่นเองทำให้เราไม่ต้องพกกุญแจแบบเข้ามาไขนะครับเราแค่ถือมาใกล้ๆเนี่ยครับเราสามารถจิ้มล็อกหรือปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับและคันนี้นะครับได้มีการติดเสริมเข้าไปด้วยก็คือตัวเบ้ามือจับนะครับซึ่งติดให้เป็นสิบชิ้นก็คือบานละสองเนี่ยให้ทั้งหมดห้าบานเลยนะครับนี่เป็นสีโครเมียมด้วยนะนะครับแล้วก็ตัวชุดแต่งด้านล่างนะครับก็คือชุดแต่งของตัว Sport X นั่นเองก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีขาวเนาะตัดด้วยสีดำนะครับดำด้านแล้วก็มีโลโก้ Sport X แล้วมีเส้นสีแดงตัดให้สวยๆด้วยนะครับรวมถึงด้านบนนะครับเรายังมีการตกแต่งด้วยเสาอากาศครีบฉลามให้หล่อๆไว้ด้วยเลยนะครับ
ทางด้านท้ายรถนะคะ จะมีสปอยเลอร์แบบนี้นะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้วตั้งแต่รุ่น Active เลยนะคะ ก็จะมี curve สวยงามแบบนี้ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามแบบนี้นะคะ ด้านท้ายนี้นะคะ มีไล่ฝ้าแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ โอ้ก็คือใช้งานได้สะดวกสบายเลย ไฟท้ายนะคะเป็น แอล อี ดี สวยงามก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ และอย่างที่บอกว่าของเรานะมีเซตกันลายมือให้ทั้งหมด สิบ ชิ้นก็คือจะมีบานท้ายด้วยกันลายมือของเราเนี่ยก็จะมีขอบเลยออกมาแบบนี้นะคะ ดูสวยงามแข็งแรงชิ้นใหญ่ดูทนทาน แล้วก็สลักด้วยโลโก้ Mirage ให้ด้วยนะคะ ก็ดูแบบสวยงามลงตัวเลยนะ ฝั่งด้านท้ายเนี่ยก็จะมีจุดเปิดปิดได้ด้วยนะคะปลดล็อกได้ทั้งคันเช่นเดียวกันนะคะพกกุญแจไว้รัศมี เจ็ดสิบเซนติเมตรก็สามารถเปิดปิดที่ฝาท้ายได้ด้วยเช่นกันนะคะ นี่แล้วก็ยังมีกล้องมองหลังนะคะ นี่เลย ก็สะดวกสบายในการเข้าจอดนะคะ ก็สามารถเข้าเกียร์ถอยหลังภาพจะขึ้นที่จอภาพให้อัตโนมัติเลยนะคะ ก็ถอยได้อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะตัวสเกิร์ตรอบคันของเขานะคะของ Sport X วี สอง ด้านท้ายเนี่ยจะเป็นท่อกลมทั้งหมดสี่ท่อแบบนี้นะคะ มีตัดสีดำสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Sport X ให้ด้วยนะคะ ในการเปิดฝาท้ายนี่ เปิดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีม่านบังตานะคะ มีกล่องนะคะ เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ นี่ก็สามารถ แบ่งช่องนะจัดสรรได้อย่างเป็นระเบียบสวยงามนะคะ ส่วนทางด้านล่างกล่องนี้ลงไปนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆนะ พร้อมลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางฉุกเฉินเหล็กลากจูงประแจขันบล็อกครบถ้วนเลย ส่วนแม่แรงก็จะอยู่ใต้เบาะข้างคนขับนั่นเองนะคะ ในกรณีที่พื้นที่ตรงนี้ยังไม่เพียงพอต่อการบรรทุกสัมภาระนะ ก็สามารถพับเบาะได้นะคะในรุ่นนี้ แบ่งพับเบาะได้ สี่สิบหกสิบ นะคะ ก็ เพิ่มพื้นที่ในการวางของได้อีกเช่นกันค่ะ
ภายในของรุ่น Smart นะครับก็จะให้มาเป็นเบาะผ้าผสมหนังนั่นเองนะครับก็คือตรงกลางตัวนี้จะเป็นผ้าลายสก๊อตนะครับแต่ด้านข้างเนี่ยจะให้มาเป็นหนังนะครับพวงมาลัยนะครับรุ่นนี้ให้มาเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเลยนะครับครับแถมเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าด้วยจะมีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยนะครับตัวนี้เวลาความเร็วต่ำนะหรือจอดนิ่งๆตัวนี้ไม่ต้องใช้กำลังเยอะนะครับสามารถหมุนได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีปุ่ม Cruise Control ล็อกความเร็วมาให้เรียบร้อยนะครับปุ่ม Multi Function เราควบคุมเครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วรุ่นนี้มีตัวเซตไฟ auto อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับเวลาเราเข้ารถที่มืดนะครับตัวนี้ตั้ง auto ไว้ไฟจะติดเองอัตโนมัติแล้วออกที่สว่างไฟจะดับให้เองอัตโนมัติด้วยนะครับปุ่ม Push Start ก็อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะแล้วรุ่นนี้ก็ยังมีระบบ เอฟ ซี เอ็ม นะครับเตือนและชะลอการชนด้านหน้าตรงมาให้ด้วยสามารถสั่งเปิดปิดได้ที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับรวมถึง traction control ที่ใกล้ๆกันนะครับเวลารถเสียสมดุลนะครับจะมีระบบเข้ามาช่วยควบคุมสมดุลรถอัตโนมัติให้นะครับและรุ่นนี้นะครับก็จะให้มาเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับนี่สามารถเปิดปิดระบบตัดแสงที่สวิตช์ตรงกลางนี้ได้เลยนะครับและรุ่นนี้ก็ยังมีการสั่งติดนะครับตัวกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อยนะครับนี่ติดให้เลยพร้อมใช้งานนะขับขี่ปลอดภัยอุ่นใจขึ้นอีกเยอะเลยนะครับสำหรับเครื่องเสียงของรุ่นนี้ก็จะเป็นจอทัชสกรีนนั่นเองนะครับก็รองรับได้หมดนะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับ Bluetooth ได้ และยังสามารถเชื่อมกับ Apple CarPlay หรือ Android Auto ผ่านสาย ยู เอส บี ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็เชื่อมกับกล้องหลังเรียบร้อยมาจากโรงงานเลยนะครับเพื่อเข้าเกียร์ถอยหลังจะมีภาพนะครับขึ้นจอให้เลยนะครับมีสเกลถอยจอดบอกให้ครบด้วยนะครับระบบแอร์รุ่นนี้จะให้เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับก็สามารถเซตได้เลยนะกด auto ปุ๊บเซตอุณหภูมิที่ต้องการที่เหลือเดี๋ยวเขาจัดการอัตโนมัติให้เองเลยนะครับแถมยังมีระบบ Auto Start and Go ด้วยนะตัวนี้ช่วยควบคุมเรื่องของค่าไอเสียที่ออกจากรถได้และรุ่นนี้นะครับก็จะให้มาเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับใช้งานง่ายมากๆเลยนะเนี่ยใช้งาน P เวลาจอดนะครับ R ถอยหลัง N เกียร์ว่างแล้วก็มีโหมดสปอร์ตเร่งแซงและเกียร์ low เวลาขึ้นเขาลงเขาใช้ตัวนี้นะครับก็ทำให้การขับขี่ง่ายขึ้นและปลอดภัยมากขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ
นอกจากความคุ้มค่าของฟังก์ชันนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ ก็ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง ยี่สิบ สิบสามจุดสาม กิโลลิตร เพราะว่าเป็นเครื่อง Eco Car แท้นะคะ หนึ่งจุดสอง ลิตร สาม สูบ เจ็ดสิบแปด แรงม้าค่ะ
และรองรับน้ำมันได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอลนะครับ เก้าสิบเอ็ด โซฮอลเก้าสิบห้า หรือ อี ยี่สิบ ก็สามารถรองรับกับรถคันนี้ได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ตัวนี้นะคะมีตัวแพ็กเกจนะ service package ที่เราแถมให้ฟรี ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลด้วยนะคะ
โอ้บอกเลยว่า service package นี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะเราจะไม่ได้ฟรีแค่ค่าแรงเหมือนปกตินะ เราจะฟรีพวกค่าพวกของเหลวเคมีภัณฑ์นะครับ อะไรต่างๆ เวลาเอารถเข้าเช็คระยะกับศูนย์บริการตลอด ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลให้เลยนะครับ
และที่สำคัญสามารถเข้าได้ทุกศูนย์มิตซูทั่วประเทศ พร้อมกับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ ห้า ปีเต็มเลยค่ะ
โอ้นี่คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นไงครับไม่ว่าจะตัวสมรรถนะรถนะครับ การตกแต่งนะครับแคมเปญดอกเบี้ยของเรารวมถึงแพ็กเกจเช็คระยะนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นี่คุ้มค่าสุดเลยนะครับ และคันนี้ก็ตกแต่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
ลูกค้าก็กำลังจะมารับรถเราแล้วด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เราก็มีตุ๊กตาน้องหมีนะคะ เตรียมรอเซอร์ไพรส์ลูกค้าอยู่แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ